รุณาธิคุณ ได้รับการจารจารึก ลงณผืนแผ่นดินแห่งนี้ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะที่แห่งนี้ คืออีกหนึ่งเส้นทางแห่งชัยชนะ ของบุรพมหากษัตริย์ไทย โอมเอ่ย ด้วยใจอันจงรักภักดี ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายราชสักการะสดุดี ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ณ วาระอันยิ่งใหญ่ ของการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในงาน อนุสรณ์ดอนเจดีย์ ประจำปีพุทธศักราช 2569 ขอดวงพระวิญญาณแห่งวีระกษัตริย์ไทย ทรงค้ำจุน ปกปักรักษา คุ้มครองผืนปฐพีแห่งความเป็นไทยนี้ ให้เรืองนิรันดร์ตราบอนันตกาล